รถคัดคุณภาพ ผ่านการตรวจสอบโครงสร้างตัวถังไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับฝนที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ วันนี้นะคะ พามาแนะนำรถที่ราคาประหยัดและผ่อนประหยัดด้วยค่ะ ผ่อนแค่เริ่มต้น 4,500 บาทค่ะ ประหยัดจากรถใหม่ไปแล้ว 300,000 กว่าบาทค่ะ เดี๋ยวฝนพามาแนะนำนะคะสำหรับคันนี้เป็น SUZUKI CIAZ ค่ะ ปี 2018 เกียร์ออโต้รุ่น GL นะคะ ตอนรถใหม่อยู่ที่ 559,000 บาทค่ะ ตอนนี้ประหยัดไปแล้วถึง 304,000 บาทค่ะเพราะราคาเพียงแค่พิเศษให้สุดๆ 255,000 บาทค่ะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมนะคะ กับเครื่องยนต์นะคะ 1,250 ซีซีค่ะ 91 แรงม้าเกียร์ออโต้ CVC ค่ะ ภายในมีให้ แอร์แบ็ก2ใบพร้อมวิทยุ CD ภายในเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคันประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ 23 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะสำหรับอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น SUZUKI CIAZ นะคะ GL Plus ค่ะ รุ่น Plus นะคะ ก็จะมีสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ แล้วก็มี จอหน้านะคะ LCD ค่ะ พร้อมด้วยกับสปอยเลอร์หลังนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น SUZUKI CIAZ GL Plus ปี 2020 จากราคารถใหม่อยู่ที่ 568,000 บาทค่ะ วันนี้ประหยัดไปแล้ว 299,000 บาทนะคะ ฝนพิเศษให้เพียงแค่ 269,000 บาทค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะล้ออลลอยเดิมจากศูนย์ภายในเบาะผ้า พร้อมจอ LCD พร้อมด้วยกับกล้องถอยหลังนะคะ สเกิร์ตและสปอยเลอร์รอบคันค่ะสำหรับทั้ง 2 คันนะคะ ลูกค้านะคะ เงินเดือนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทก็สามารถออกคันนี้ได้ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,500 บาทค่ะ มีให้เพียงแค่ 2 คันนะคะ มาก่อนได้ก่อนนะคะสำหรับรถของเราทั้ง 2 คันนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้ค่ะ เน้นอีกครั้งนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ สามารถเข้ามาชมรถได้ทุกวันนะคะ โชว์รูมของฝน search ว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ เบอร์ของฝน 0861234442 ค่ะ ยินดีให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวันค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ